ท่านประธานครับร้านนี้คนเขา complain พนักงานที่ชื่อนัตตี้เยอะมากเลยครับ
ตอนนี้ฉันถึงร้านแล้ว อุ๊ยขอโทษค่ะ ฉันไม่ตั้งใจจะทำตกอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอแค่คุณผู้หญิงเนี่ยชอบสินค้าของเราแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
คนนี้อะเหรอ
ถ้างั้นเนี่ยทั้งหมดเป็นเงิน 1,850 บาทนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงสะดวกเป็นโอนจ่ายหรือว่าเงินสดดีคะ
คะ แต่ว่าฉันยังไม่ได้ทดลองใช้เลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นสินค้าทดลองด้วยอะทำไมฉันต้องจ่ายราคาเต็มด้วย
คุณผู้หญิงคะ แต่คุณผู้หญิงเนี่ยทำสินค้าทดลองของเราพังไงคะ เราก็ต้องแกะอันใหม่มา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบสิอุ๊ย หรือว่า คุณผู้หญิงไม่มีปัญญาจ่ายเหรอคะ
คุณนัตตี้ครับแต่กฎของบริษัทบอกไว้ไม่ใช่เหรอครับว่าถ้าของทดลองแตกหรือเสียหายเนี่ยไม่ต้องชดใช้
นี่ คุณผู้หญิงคนนี้เขาทำสินค้าของเราเสียหายเขาก็ต้องรับผิดชอบสิ สรุปว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าโอนดีคะ
ผมว่าคุณลูกค้าไปเถอะครับมันเป็นแค่สินค้าทดลองไม่ต้องชดใช้หรอกครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันชดใช้ได้ แต่ฉันขอให้เขียนบิลให้หน่อยนะคะ ในบิลต้องเขียนว่าฉันทำสินค้าทดลองตกแตกเสียหาย เพราะถ้าคุณเขียนมาว่าเป็นสินค้าปกติ ฉันจะโทรมา complain คุณจากทางร้านแน่ๆ ทำไมอะคะ ไม่กล้าแล้วเหรอ หรือว่า คุณอารมณ์เสียที่วันนี้คุณไม่ได้เงิน1,850จากฉัน
โอ๊ย ช่างมันเถอะถือว่าวันนี้ฉันซวยเองก็แล้วกัน ตอนนี้แกไสหัวไปจากร้านฉันได้แล้วปะ
โทษนะคะ พอดีวันนี้ฉันได้นัดมาแล้วว่าฉันจะมาแต่งหน้าที่นี่
แต่งหน้าเหรอคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ จะแต่งหน้าที่เนี่ยต้องนัดล่วงหน้าอย่างน้อย3 วันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะไม่ได้แต่งนะคะ
ฉันว่าไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะฉันเห็นในบริษัทแจ้งเอาไว้ว่า ถ้าจะมาแต่งหน้าที่นี่ แค่นัดล่วงหน้าวันเดียวก็มาได้แล้ว แล้วตอนนี้ทางร้านคุณก็ไม่ได้ดูยุ่งเลยนะคะ ลูกค้าก็ไม่มี ทำไมฉันจะแต่งไม่ได้
คุณนัตตี้ครับดูสิครับบริษัทเขียนไว้ว่านัดล่วงหน้าแค่วันเดียวครับ
นี่แกว่างมากใช่ไหมคะ ดูก็รู้ว่ามันไม่มีปัญญาซื้อของหรอก ต้องเสียเวลาแต่งหน้าให้มันอีกชั่วโมงหนึ่งเนี่ย เกิดลูกค้าใหม่เข้ามาแล้วใครจะรับอ่ะ ฮะ เป็นแค่เด็กใหม่ไม่รู้เรื่องก็ช่วยหุบปากได้ไหม
แต่ว่าบริษัทเขาเขียนไว้แบบนี้นะครับผมว่าคุณจะตัดสินใจเองดีกว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยมันก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
นี่ ถ้าแกอยากแต่งหน้าให้มันมากเนี่ย เชิญแกไปแต่งให้มันเองเลยดีไหม ไปสิ
ผม
ฉันไม่ได้อยากให้เขาแต่งหน้าให้ ฉันอยากให้คนแต่งให้ แต่ถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะแต่งหน้าให้ฉันในวันนี้ ฉันก็จะคอมเพลนคุณ
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง เดี๋ยวฉันแต่งให้คุณเดี๋ยวนี้แหละค่ะ เชิญทางนี้
ถ้าฉันไม่มาเอง บริษัทโดนคอมเพลนแย่เลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วจริงๆเหรอคะ ทำไมแต่งให้แค่ครึ่งหน้า
เอ้า ก็ลองของฟรีก็ต้องแบบนี้ละค่ะ แต่ว่าถ้าอยากให้แต่งเต็มหน้าเนี่ย รองพื้น 400 บาทนะคะ blush on อีก 200 ไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์แล้วกลับมาเลยค่ะ เดี๋ยวแต่งเต็มให้นะคะ
นี่อะไรของคุณเนี่ยคะ
ทำไมอ่ะ มีปัญหาเหรอ อยากลองของฟรีก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
นี่ ถ้าไม่เต็มใจจะแต่งหน้าให้ตั้งแต่แรกก็บอกตรงๆก็ได้นี่ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาแกล้งกันแบบนี้เลย
ทำไมอ่ะ ถ้าไม่ชอบเนี่ยจะลบออกก็ได้นะคะ แต่ cleansing oil ของที่ร้านเนี่ย 400 บาท แต่ถ้าไม่มีปัญญาซื้อเนี่ย เดินตรงออกไปเลี้ยวซ้ายมีห้องน้ำนะคะเผื่ออยากใช้น้ำฟรีอ่ะ เหมาะกับคนจนอย่างคุณ
ถามหน่อยเถอะ เป็นพนักงานบริการเนี่ย บริการลูกค้าแบบนี้ก็ได้เหรอ
ลูกค้าก็มีเกรดเหมือนกันนะคะ คนมีตังค์เนี่ยถึงจะเรียกว่าลูกค้า คนไม่มีตังค์อย่างคุณเนี่ยเรียกขอทาน
เฮ้ยนี่คุณมากเกินไปแล้วนะ
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้า ขอโทษนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของทางร้านเราเองครับ อันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ของทางร้านครับคิดซะว่าเป็นค่าชดเชยให้นะครับ
เฮ้ย แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ลูกค้าจนๆอย่างเงี้ย แกจะไปชดเชยให้มันทำไม
คุณอาร์ตี้ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรทำตอนนี้เนี่ยก็คือสร้างความไว้ใจและก็ความเชื่อใจกับลูกค้านะครับ คุณทำแบบนี้จะมีลูกค้าที่ไหนเข้าร้านเราครับ
ได้งั้นสิ้นเดือนเนี้ยแกทำยอดให้ถึงแล้วกันแล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า ตอนนี้คุณลูกค้าอยากให้ผมแต่งหน้าเต็มหรือว่าลบออกครับ
แต่งให้มันเต็มไปเลยค่ะ
ได้ครับ เสร็จแล้วครับ
โห คุณนี่แต่งหน้าสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันเอารองพื้นแบบนี้ค่ะ สัก300 ขวด เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะต้องเอาไปแจกพนักงานที่บริษัท
จริงเหรอครับ
ค่ะ
แต่ว่าสินค้าในสต็อกเราไม่พอครับ ต้องสั่งเพิ่มอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าของคุณมาเมื่อไหร่เนี่ย โทรหาฉันก็ได้ เดี๋ยวฉันมารับของที่นี่
งั้น ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
แหมแหมแหมนี่แกยังรอลูกค้าไอ้คนจนนั้นอยู่อีกเหรอ ฉันบอกแล้วว่ามันไม่ซื้อของแกจริงๆหรอก
แต่ว่าผมโทรไปหาเขาแล้วครับ แต่เขาคงจะมานะครับ
<laughs> นี่มันสิ้นเดือนแล้วนะ คอยดูเถอะ แกเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย
ฉันว่าคนที่โดนไล่ออกน่าจะเป็นเธอมากกว่า
โอ้โห แหมแหมแหม ยังกล้าเสนอหน้ากลับมาอีกเนาะ อุ๊ยตาย วันนี้ลงทุนแต่งตัวแล้วเนี่ย เอาซะดูรวยเลยอะ
คุณลูกค้าครับ รองพื้น300ขวดคุณลูกค้ามาแล้วนะครับ คุณลูกค้าเช็คของหรือเปล่าครับ
นี่รองพื้น300 ขวดมันก็ปาไปเกือบ200,000 กว่าแล้วนะ แกคิดว่ามันจะมีปัญญาจ่ายให้แกเหรอ
ไม่ต้องเช็คแล้วค่ะ เอาบัตรไปรูดได้เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำบิลมาให้นะครับ
คุณผู้หญิงคะคือว่านายคนนี้เขายังเป็นเด็กใหม่อยู่เลยอะค่ะฉันว่าเดี๋ยวฉันขอเปิดบิลให้คุณดีกว่านะคะ
ไม่ต้อง เขาทำอะไรไม่เป็นก็สอนเขาสิ เพราะฉันจะให้เขาทำให้แค่คนเดียว
งั้นรอสักครู่นะครับ คุณลูกค้าครับ ดูเหมือนว่าบัตรคุณลูกค้าจะมีปัญหาครับ
อุ๊ย วาย <laughs> อุ๊ยนึกว่ารวยจริงอะอุ๊ยรวยปลอมนี่หว่า วาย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 
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันโทรให้คนเอาเงินสดมาให้
<laughs> นี่ จะออกไปโทรศัพท์หรือว่าคิดจะหนีกันแน่จ๊ะ รวยยังไงไม่มีปัญญาจ่ายตังค์อะ
ลูกค้าครับ ถ้างั้นรองพื้นทั้งหมด 300 ขวด แล้วก็มีโลชั่นเป็นของแถม 300 ซอง ลูกค้าเช็คก่อนไหมครับ
โอ๊ยนี่มันก็สิ้นเดือนแล้วนะไม่หาลูกค้าใหม่สักทีอะวุ่นวายแต่กับมันอยู่ได้เนี่ย
ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าเขานะครับ หน้าที่ของ คือบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณนัตตี้โลชั่นที่อยู่ในนี้หายไปไหนหมดนะครับ
หายก็หายไปดิมันจะไปรู้ได้ยังไงอะก็โวยวายแบบเนี้ยยังไงนางนี่มันก็มีปัญญาจ่ายเงินแกอยู่แล้วปะ
นี่
เฮ้ย เหมือนว่าเมื่อกี้เนี้ย ฉันเห็นกลุ่มขายเครื่องสำอางมือสองเขาโพสต์ขายเครื่องสำอางนะ แล้วสินค้าที่เขาโพสต์ขายเนี่ย คล้ายๆกับสินค้าที่เธอเอามาขายเลย เธอดูดิ
แล้วยังไงล่ะพนักงานคนอื่นเนี่ยเขาก็เอาของแถมไปขายเอารายได้เสริมกันอยู่แล้วอะทำไมคิดว่าตัวเองเป็นใครเหรอคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทปะถึงอยากได้ของคนอื่นเขาฟรีแบบเนี้ย
ท่านประธานครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ตอนนี้บัตรเครดิตใช้ได้ปกติแล้วครับ
เออ <laughs> โทษทีนะคะเมื่อกี้คุณเรียกนางนี่ว่าไงนะ
ท่านประธานไงครับ เขาเป็นประธานของที่นี่ครับ
ประธานที่นี่เหรอ
แล้วทีเนี้ย ฉันมีสิทธิ์ที่จะเอาของทุกอย่างภายในร้านนี้ได้หรือยัง
อ๋อ เอาไปเลยค่ะอยากได้เท่าไหร่เอาไปให้หมดเลยก็ได้นะคะคุณประธานเอา
แต่ฉันไม่เอาฟรีหรอก เดี๋ยวรูดบัตรได้เลยนะ
ได้ครับ
ท่านประธานครับ ทำไมต้องซื้อรองพื้นตั้ง300ขวดนะครับ
ฉันมีบริษัทขนส่งเล็กๆอยู่อะอยากจะมอบของพวกนี้ให้เป็นรางวัลของพนักงาน
ท่านประธานคะเดินดูของต่อไหมคะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะรีบไปแพ็คของให้เลยนะคะ
ไม่ต้องไป เธอนี่มันนิสัยไม่ดีเลยนะ เอาของจากบริษัทไปขาย แถมมารังแกเพื่อนร่วมงาน และยังดูถูกลูกค้าสารพัดอีก ฉันไล่เธอออก คุณแพทริก
ครับ
ฝากตรวจสอบสินค้าที่เธอแอบเอาไปขายด้วยนะ และนำตัวเธอส่งให้ตำรวจจัดการด้วย
ได้ครับ
โอ๊ยท่านประธานคะเรื่องนี้ฉันอธิบายเรื่องนี้ได้นะคะฉันขอ
ไม่ต้องอธิบาย
เชิญครับ
ฉันไม่อยากโดนตำรวจจับอย่าไล่ฉันออก
คุณเป็นพนักงานที่ดีนะ ทำงานเก่ง แล้วก็ใจดีกับลูกค้ามากเลย งั้นเดี๋ยวฉันจะเลื่อนขั้นให้คุณเป็นผู้จัดการร้านนี้แล้วกัน
จริงเหรอครับท่านประธาน ขอบคุณครับ